พี่วันนี้กิจกรรมฮาโลวีนเข้ามาช่วยอธิบายหน่อยครับ ครับผมจัดให้ให้ครับ แล้วกูพิมพ์อะไรของกูวะเนี่ย มีคนทำแล้วนะครับ พี่ทำไม่ทันเขาจริงๆฮ่าฮ่าฮ่าผมดูพี่ผมว่าแค่สอใจง่ายสุดและครับ ก็ไปกันเลยสิครับกับกิจกรรมลูกบอลผี แล้วก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ผมก็อยากจะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ สนใจลงโฆษณาโปรดติดต่อ ก็ก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับผมก็มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับน้องๆนะครับที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่นะครับแล้วถามผมว่าผมเริ่มตอนนี้ทันไหมผมเวลสิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้าจะยังจะทันไหมครับผมต้องบอกเลยนะครับว่าลองดูก่อนครับยังไงมันก็น่าจะทันอยู่แล้วครับผมคือเราก็ต้องเล่นให้ได้ทุกวันมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเพราะว่าเนี่ยมันมีแต้มให้เราเก็บอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับกับภารกิจประจำวันนะที่ผมเคยพูดเอาไว้นะครับที่เราพูดถึงกันนี่ก็คือ Star Pass นั่นเองนะครับผมนะโอเคเนี่ยครับผมมันจะมี boost ให้เราตรงนี้อีกนะครับผมนะเขาเรียกว่าอะไรอะ combo เหรอเออมันจะเพิ่ม combo ให้เราอีกนะถ้าหากว่าความคืบหน้าของเรามันไปถึงนะเห็นป่ะมันจะมีตั้งสามครั้งเลยนะเนี่ยมีสองร้อย ห้าร้อย เจ็ดร้อยนะครับมันก็จะมีเนี่ยครับค่าพลัง combo ให้เราอีกนะครับถ้าได้ครั้งหนึ่งนี่ก็บวกเพิ่มอีกเยอะเลยนะแล้วมันมีเวลาในการทำเจ็ดวันด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยครับถ้าหากว่าเรามาถึงตรงนี้นะมันก็จะบวกตรงนี้ให้เราอีกนะครับสองร้อยเครดิต Star Pass นะแล้วก็ไปอีกนะครับก็จะเป็นเอ่อสามร้อยห้าสิบเครดิต Star Pass แล้วก็ห้าร้อยเครดิต Star Pass เลยนะถ้าเกิดว่าเราไปถึงอันสุดท้ายได้นี่โอ้โหมันบวกเพิ่มอีกสองถึงสามขีดเลยนะครับเออเวลเลยนะขีดมาสั้นโอเคฮะประมาณนี้นะครับก็อย่าไปกังวลนะครับผมเล่นไปเหอะนะครับผมถ้าเอ่อ part นี้เราไม่ทันเราก็รอ part หน้าเอาก็ได้ครับท้ายที่สุดแล้วนะครับก็อยู่ที่ความขยันของเรานะครับผมก็คือว่าเล่นทุกวันเก็บ quest ทุก quest นะครับถ้าหากใครที่เป็นสายฟรีนี่ก็ต้องแบบให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะครับผม ก็กราบสวัสดีพี่น้องประชาชนชาวฟีฟ่าโมบายและสายฟรีทุกท่านกันด้วยก็แล้วกันนะครับผมนะแล้วก็ผู้เล่นมือใหม่ด้วยนะครับแล้วก็สายฟรีด้วยนะครับผมเออลืมนะฮะโอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันกับกิจกรรม Scream Team นั่นเองนะครับผมนะ Scream ก็แปลว่ากรีดร้องนั่นเองนะครับผมนะก็รวมกันเป็นทีมกรีดยางเฮ้กรีดร้องเฮ้ถูกแล้วเอ้ย โอเคครับมาดูในกิจกรรมกันได้เลยนะครับผมอ่าโอเคครับก็หลายๆคนก็คงจะดูจากช่องอื่นมาแล้วนะครับก็คงจะรู้ไปหมดทุกอย่างแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันที่อันแรกเลยก็แล้วกันนะครับอันนี้ในแบบฉบับของผมนะก็คือแบบกรองสุดๆแล้วนะครับไม่มีผิดพลาดแน่นอนนะฮะเฮ้และคลิปนี้นะครับก็สามารถรู้ได้เลยนะครับว่าคนที่มาดูคลิปนี้นะครับก็มาดูเพราะว่าความรักจากช่องนี้นั่นเองนะครับผมโอ้โหต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมทุกคนนะที่รักผมและชอบดูช่องผมนะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยก็แล้วกันนะครับผม โอเคครับมาเริ่มต้นกันเลยนะครับผมนะก็เดินตามผมมาแบบนี้เลยนะเพื่อนๆนะมันก็จะมีไอ้ลูกอมเนาะแล้วก็มีไฟแคปนะเพื่อนๆนะไฟฉายนะครับผมมันจะมีนะครับสองให้เราเก็บสองอันนี้นะครับผมมันก็คือแต้มที่เราจะเอาไปเดินหรือว่าเอาไปทำกิจกรรมข้างในต่อนั่นเองนะครับผมซึ่งอันแรกนะมันจะได้อันบนนะอันบนที่เป็นลูกกลวยนะมันจะได้ไอ้ไฟแคปกับลูกอมเนี่ยน้อยกว่าอันล่างนั่นเองนะครับผมอันล่างเนี่ยมันจะใช้มันจะได้ลูกอมกับไฟฉายเยอะกว่านั่นเองนะครับผมแต่ว่ามันใช้เวลาทำนานกว่ากันนิดเดียวเองนะครับผมมันคุ้มกว่านะครับมันเยอะกว่ากันครึ่งหนึ่งเลยนะเพื่อนๆนะเออมันคุ้มกว่ากันถึงแบบว่าเท่านึงอ่ะเท่าตัวหนึ่งเลยนะครับผมไงก็เดินมาเอาอันล่างนี้นะครับอันบนไม่ต้องมาสนใจมันนะ โอเคครับต่อมาอีกนิดนึงนะก็โอ้โห Scream Team นะครับผมอันนี้ก็น่าจะเป็นเอ่อ Star Pass เนาะโอ้นี่ไง pass นะครับผมอันนี้น่าจะเป็น pass สั้นๆนะครับผมโอ๊กก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสิบสี่วันนะมั้งนะประมาณนั้นนะครับผมก็คือให้เราเล่นตรงนี้นะครับสองเกมนะครับก็จะได้อันนี้มาหนึ่งร้อยนะครับผมนะหนึ่งร้อย Scream Team นั่นเองนะครับหรือว่าเวลที่เอาไปเลื่อน Star Pass นั่นเองนะครับหมายถึงว่า Star Pass ของอ่าพาสเออันดามาตาโอเดนี้นะโอเคแล้วส่วนอันนี้นะครับสะสมสองวันนะครับก็เล่นห้าครั้งห้าแมตช์ก็คืออ๋อมันนับอันนี้สามอันก็คืออ๋อเราขาดอีกสองครับก็คือวันพรุ่งนี้เราทำอีกสองเราก็จะได้ไอช่องนั้นนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ไอช่องเนี่ยนะครับผมนะเล่นกิจกรรมอันนี้นะครับสองอันนี้ก็ได้แล้วนะครับผมอันนี้ก็ได้ทุกๆสองวันเนาะเออก็จะลุ้นรับอ่านักเตะค่าพลังนะครับผมเก้าสิบสองกับ จี เอส ซี นะครับผมนะแต้ม จี เอส ซี โอ้โห หนึ่งพัน เลยเหรอโอ้ยสองวัน หนึ่งพัน ได้เยอะอยู่นะโอเคครับผมโอ้โหอย่างนี้ก็การคำนวณแต้มใครที่คำนวณไปแล้วนะครับก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างแล้วนะครับเพราะว่ามันมีแจกอีกด้วยนะฮะโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับสองช่องนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดู pass กันบ้างดีกว่านะครับผมนะ Scream Team Pass นั่นเองนะเพื่อนๆเนาะโอ้โหก็น่าสนใจอยู่นะแล้วก็มีแต้มให้เราเก็บแค่สองอย่างเองนะครับก็มีแค่ลูกอมกับไฟฉายเท่านั้นเองนะครับผมปะเดี๋ยวเราเข้าไปดูสำหรับ Scream Team Pass กันเลยก็แล้วกันนะครับโอ้โหครับของข้างในก็เออผมก็แอบเติมไปแล้วนะครับเพื่อนๆนะก็เติมไป ห้าร้อย FIFA Point นะครับก็เท่ากับแปดสิบหรือเก้าสิบบาทนะวันนั้นเองนะครับผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มโคตรได้เลยครับผมยังไงก็อย่าลืมไปดื่มเติมกันด้วยนะครับผมนะแต่ตอนนี้ร้านผมไม่ได้รับเติมแล้วนะครับถ้าหากใครที่มีร้านเติมอยู่แล้วนะครับก็ไปจัดได้เลยนะครับผมนะยังไงมันก็คุ้มนะอันดามาตาโอเล่เราเอามาเล่นขำๆก็ได้นะครับค่าพลังตั้งหนึ่งร้อยด้วยนะครับผมถ้าหากใครนะดูพรีเมียร์ลีกนะครับก็สามารถลิงก์ได้ง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ของข้างในนะบอกเลยนะครับว่ามันก็จำเป็นทั้งตัวกิจกรรมด้วยนะแล้วก็ราคามันไม่แพงด้วยนะเพื่อนๆนะมันโคตรคุ้มเลยนะครับแล้วก็ยังไงก็อย่าลืมไปหาเติมกันด้วยก็แล้วกันนะเออไปเดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นกันต่อเลยนะอันนี้ก็เป็นสำหรับเออ Star Pass เนาะแต่เมื่อกี้ที่มันแจกมามันไม่น่าจะพอแล้วทุกคนเดี๋ยวไปดูดิว่ามันจะแจกตรงไหนอีกเนี่ยไอ Star Pass Scream Team นี้มันแจกมาแค่ร้อยหนึ่งมันไม่น่าจะได้ถึงหนึ่งเวลนะมันต้องมีแจกอีกนะครับถ้าไม่งั้นวันหนึ่งเราหาได้ไม่ถึงหนึ่งเวลเลยนะเพื่อนๆนะโอเคมาดูส่วนอื่นกันต่อเลยนะถ้าหากมันมีเพิ่มเดี๋ยวยังไงก็มาดูกันต่อนะครับโอเคตรงนี้นะครับก็น่าจะเป็นโอ้ยซื้อเลยนะต้องซื้อลูกอมกับไฟฉายนะสอง พันห้าร้อย เพชรแล้วก็ หนึ่งพัน FIFA Point นะเพื่อนๆนะตรงนี้นะครับผมแนะนำว่าไม่ต้องไปยุ่งกับมันก็แล้วกันนะอันนี้เขาไว้สำหรับคนที่ขาดแต้มหรือว่าหาแต้มไม่พอที่เขาจะไปเอาไอ้พวกนักเตะตัวดีๆหรือว่าตัวท้ายๆนั่นเองนะอยู่ตรงนี้มีเงินด้วยนะครับเหมือนกับว่าจะมีให้เราเก็บทุกวันอ่าตรงนี้นะครับก็จะรีทุกหนึ่งวันก็จะใช้สี่ร้อยเพชรเลยนะครับผมโอ้โหก็ถือว่าน่าจะคุ้มอยู่นะสำหรับเงิน ห้าแสน นะครับผมถ้าใครมีเพชรนะครับก็แนะนำว่าตรงนี้ครับวันละหนึ่งครั้งครับผมอุ้ยอย่างนั้นต้องไปหาเพชรเพิ่มแล้วนะเนี่ยโอ้เพชรผมไม่น่าจะพอด้วยนะครับ หน้าต่อมานะครับก็จะเป็นในการแข่งขันของแม่มดนั่นเองนะครับผมนะโอ้โหเข้าไปดูกันสักนิดนึงนะครับว่าต้องทำอะไรยังไงกันบ้างนะแต่ว่าดูแล้วน่าจะเป็นอ่าแข่งในการที่เราจะต้องไปแข่งในโหมด วี เอส เอ นั่นเองนะเพื่อนๆนะหรือว่าโหมดหนึ่งต่อหนึ่งนั่นเองนะครับผมก็ถ้าหากว่าชนะก็จะได้ถึงแปด Star Pass เลยนะแล้วก็ถ้าเราเสมอเราก็จะได้สี่ Star Pass แล้วก็ถ้าเราแพ้นะเราก็จะได้แค่สอง Star Pass นะครับผมสำหรับเครดิตนะอันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันบวกเยอะบวกมากหรือน้อยสักแค่ไหนนะแต่ว่าชนะไว้ก็จะดีกว่านะชนะหรือว่าเสมอดีกว่าแล้วมันก็จะดีมากเลยนะครับโอเคนะก็จะแข่งอยู่ที่ห้าแมตช์นะแล้วก็มีรางวัลก็คือสำหรับอันแรกนะครับก็จะให้เรานะครับทำประตูได้ถึงห้าลูกนะครับโอ้ไม่ไม่น่ายากนะครับอันนี้มันน่าจะแจกอยู่แล้วอ๋อมันก็จะได้อันนี้มาเว้ยสกีมทีมนั่นเองนะครับหรือว่า Star Pass ที่เหลือนั่นเองนะครับก็จะได้เท่ากับหนึ่งเวลแล้วเห็นไหมอันนั้นที่มันแจกมาหนึ่งร้อยโอเคครับอันนั้นคือเราต้องเก็บด้วยแล้วเราก็ต้องมาเก็บอันนี้ด้วยนะมันก็จะได้เท่ากับหนึ่งเวล Star Pass เลยนะที่ต่อมานะครับก็จะคือสิบประตูนะครับผมโอ้ยนี่ก็ไม่น่ายากนะเพราะว่ามันโหมด วี เอส เอ นะแล้วก็โอ้แข่งตั้งห้าแมตช์นะครับผมคิดว่าน่าจะได้เกินอยู่แล้วนะครับอ๋ออันนี้ก็จะได้เป็นไฟฉายนะครับสำหรับอันที่สองนะสำหรับอันต่อมาละอันที่สามนี้ยี่สิบประตูก็คือรวมๆแล้วช่องนี้ก็คือให้เรานะทำให้ได้ยี่สิบประตูนั่นเองนะเพื่อนๆนะมันก็จะได้ครบทั้งสามกล่องนี้เลยนะหนึ่งวันนะครับต้องทำให้ได้ยี่สิบประตูนั่นเองนะอันนี้ก็จะได้ไฟฉายเหมือนกันนะสำหรับช่องที่สามเนาะโอเคประมาณนี้นะครับผมในหนึ่งวันนะต้องมาเล่นโหมดแม่มดตรงนี้นะแล้วก็ยิงให้ได้วันละเกินวันละยี่สิบลูกนะแต่ผมคิดว่าน่าจะเกินอยู่แล้วน่าจะได้ประมาณสักโอ้คนละ สามสิบสี่สิบ ลูกอยู่นะ ต่อมานะครับก็ยังอยู่ที่หน้าเดิมนะครับแต่ขยับมาอีกนิดนึงนะเป็นการสะสมนะครับเล่นแปดแมตช์นั่นเองนะก็เท่ากับสองวันนี้มันจะได้เท่ากับสิบแมตช์นะแต่ว่าเราสามารถขาดได้สองแมตช์นั่นเองนะครับผมก็ถ้าเราถ้าเราเล่นครบแปดแมตช์นะครับไม่ว่าจะเป็นแพ้ชนะหรือว่าเสมอนะครับเราก็จะได้ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับผมสองวันก็จะได้อีก สองพันห้าร้อย แต้มเลยนะสำหรับแต้ม จี เอส ซี นะครับโอ้โหแจกเยอะมากๆเลยนะครับเนี่ย ถัดมาอีกนิดนึงนะครับก็จะเป็นเป้าหมายประจำสัปดาห์เนาะให้ทำให้ได้อาทิตย์ละหนึ่งร้อยประตูนะครับในการแข่งขันของแม่มดนะหนึ่งวันนะครับเราจะเล่นได้อยู่ห้าแมตช์นะครับก็เท่ากับว่าหนึ่งวันนะครับเราต้องยิงให้ได้วันละ ยี่สิบ ลูกนั่นเองนะหรือว่าวันละ สิบห้า ลูกนั่นเองนะเพราะว่าเรามีอยู่ เจ็ด วันก็ถ้าหากว่าเรายิงได้วันละ ยี่สิบ ลูกเราก็ยิง ห้า วันก็จะได้ครบ หนึ่งร้อย ลูกนะครับวันที่ หก กับวันที่ เจ็ด นะครับผมเราก็จะสามารถแบบว่าเอามาเผื่อเหลือเผื่อขาดได้นั่นเองนะครับผมนะสำหรับโอ้โหของข้างในก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมนะอาทิตย์หนึ่งเราก็จะได้อีกตรงนี้อีกนะแต้ม จี เอส ซี สองพัน แต้มเลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเป้าหมายอีเวนต์นั่นเองนะเล่นให้ครบ ห้าสิบห้า แมตช์ในการแข่งขันของแม่มดนะครับผมก็ไม่น่ายากนะเพราะว่านี้มันใช้เวลา สิบสี่ วันเนาะแล้วก็เอ่อถ้า สิบ วันวันละ ห้า แมตช์นะครับ สิบ ห้าสิบ เป็น ห้าสิบ แล้วก็เหลืออีก สี่ วันก็จะเป็นวันละ ห้า ก็จะเป็น ยี่สิบ ก็จะเท่ากับเจ็ดสิบ แมตช์โอ้ก็น่าจะทันอยู่นะครับทั้งหมดมัน เจ็ดสิบ แมตช์เราขาดได้ตั้งเอ้ยเราขาดได้ตั้ง สิบห้า แมตช์เลยนะโอ้โหได้อยู่ได้อยู่สำหรับใครที่เพิ่งมาเล่นก็น่าจะทันได้อีกตั้ง สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ไฟฉายเลยนะเว้ยเยอะมากครับ สิบสี่ วันสุดท้ายนะทันอยู่นะเพราะว่าอุ้ยเราน่าจะเสร็จทำเสร็จก่อน สิบสี่ วันด้วยซ้ำนะครับผม สิบ วันเราก็ทำ quest นี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะถ้าหากว่าเรานะครับไม่ไม่ขาดเลยนะครับเพราะว่ามัน เจ็ดสิบ แมตช์เนาะอันนี้มันใช้แค่ ห้าสิบห้า แมตช์เท่านั้นเองนะโอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับการแข่งขันของแม่มดก็จบไปแล้วนะเดี๋ยวเราต่อไปที่อัญเชิญวิญญาณกันต่อได้เลยครับ มาดูกันต่อที่อัญเชิญวิญญาณเลยก็แล้วกันนะครับผมเนาะอันนี้ก็จะดูโฆษณาหนึ่งครั้งนะครับรับลูกอมหนึ่งลูกนะครับผมนะแล้วก็อ่านี่ดูไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมในหนึ่งวันนะครับดูได้หนึ่งครั้งนะสำหรับราคาลูกอมหนึ่งลูกนะเว้ยโอ้โห สี่พันแปดร้อยห้าสิบ FIFA Point นะครับเพื่อนๆนะถ้าห้าลูกโอ้โหครับ ห้าพัน นะเฮ้ยทำไมอันนี้มันประหยัดกว่าวะอ๋อมันมันคนละอันนี้ว่ะเมื่อกี้มันเป็นเพชรกับ FIFA Point นะที่มันต่างกันนะโอเคสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นของประจำวันนั่นเองนะครับก็จะมีนักเตะหนึ่งคนนะที่จะมาทุกวันเนาะแล้วก็มีเงิน ห้าหมื่น กับ skill boost ยี่สิบห้า ชิ้นนะครับในหนึ่งวันแล้วมันก็จะรีในหนึ่งวันนะครับส่วนไอ้เจ้าฟักทองตรงนี้มันคือฟักทองอะไรวะมีสามฟักทองด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันต่างกันยังไงนะสำหรับไอ้ฟักทองสามอันนี้นะดูดีหน้าตามันก็แตกต่างกันด้วยนะครับ เรามาดูที่ฟักทองลูกที่หนึ่งกันก่อนเลยนะครับก็จะมีนักเตะประมาณนี้เนาะแล้วก็มีลูกอมแล้วก็เปลือกลูกอมอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเช็ค rate มันก่อนสักนิดหนึ่งนะว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์เนาะที่เราจะเปิดได้นะมันมีสามลูกมันน่าจะแตกต่างกันแหละเนาะไปดูกันครับอ๋อลูกแรกนะครับก็จะมีเปอร์เซ็นต์ออกลูกอม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เปลือกลูกอม เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็รางวัลที่สามที่สองที่หนึ่งนี้ก็จะเปอร์เซ็นต์ลดลงไปนิดนึงนะเอ้ยรางวัลที่สองกับรางวัลที่สามเปอร์เซ็นต์เท่ากันนะครับอู้นักเตะน่าจะอันที่หนึ่งนี้นะครับก็จะมีเปอร์เซ็นต์ออก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ๋อโอเคก็เท่ากับว่าลูกแรกนี้นะครับมันก็จะสามารถออกลูกอมกับเปลือกลูกอมเปลือกลูกอมน่าจะออกได้มากที่สุดแล้วนะครับเพราะว่ามัน เจ็ดสิบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับใครที่ต้องการใช้เปลือกลูกอมนะ ต่อไปเราไปดูกันที่ลูกที่สองกันเลยนะครับ มันทำหน้าแบบว่ายิ้มแบบตาปิดไปข้างหนึ่งด้วยนะครับ เฮ้ยอันนี้ลูกอมมีเปอร์เซ็นต์ออก สามสิบ แล้วก็ห่อลูกอมนะครับ มัน เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เว้ย แล้วก็มี เฮ้ย มันเพิ่มตรงนี้มา มันเพิ่มไอไออะไรวะ มันเพิ่มไอนักเตะมานะครับ เป็น สามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ สามจุดเก้าจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แสดงว่าอันนี้มันก็น่าจะออกได้กลางๆนะผมว่า อันนี้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห อันนี้ถ้าเกิดไม่ดูดีๆนี่ไม่รู้เลยนะครับ เอาแล้ว ฟีฟ่าโมบายมันเล่นลิ้นกับเราแล้วครับผม <laughs> เปิดมั่วๆไม่ได้เลยนะครับ คือต้องบอกว่ามันออกได้ตามที่เราต้องการเลยนะว่าเราอยากได้อันไหนประมาณไหน แล้วก็สามารถไปเลือกลูกนั้นๆได้เลยนะ โดยที่การที่เรามาดูตรงที่ตัว ไอ นี้นะ ดูก่อนนะว่าเราควรที่จะเลือกอันไหนเนาะ แต่ผมดูแล้วผมคิดว่าลูกกลางนะครับ มันก็จะออกได้แบบกลางๆเนาะ ได้ทั้งนักเตะด้วย ได้ทั้งไอ้พวกลูกอมด้วยอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ไอ้สำหรับลูกแรกนี้มันก็จะเน้นไปทางลูกอมกับเปลือกลูกอม อ่า นะครับ ประมาณนี้ สำหรับลูกที่สามนี้นะครับ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ของนักเตะขึ้นมาอีกนะครับ ก็นะ ถ้าใครนะครับที่ต้องการอยากจะได้นักเตะนะก็เปิดลูกที่สาม เออ ประมาณนี้ สำหรับใครที่อยากได้ลูกอม อยากได้เปลือกลูกอม ก็ไปนู่น ไปลูกที่หนึ่ง ลูกที่สอง อ่า สำหรับใครที่มี อ่า ต้องการนักเตะคนนั้น วัน อ่า นักเตะที่ตัวที่เราอยากได้มาถึงแล้ว แล้วแต้มเราก็มีพอสมควรแล้วก็ไปนู่นลุ้นลูกที่สามเลย อ่า ประมาณนี้นะครับ สำหรับ อ่า ฟักทองสามลูกนี้ อ่า ความแตกต่างกันมันอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า และต่อมานะครับ ก็จะเป็นเราใช้ฟักทองไปหกครั้งนะครับ ก็จะสามารถเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งได้นะครับ สำหรับลูกอมกับไฟฉายนั่นเองนะครับผมไอ้ลูกอมนี่มันจำเป็นยังไงวะ เดี๋ยวต้องไปสืบดูนะครับ สำหรับลูกอมนี่หนึ่งวันนี่เราน่าจะหาได้อยู่ที่สี่เม็ดนะครับ เพราะว่าผมมีลูกอมอยู่สี่เม็ดนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมไปได้มาจากไหนบ้าง ตอนนี้ผมมีอยู่สี่เม็ด เท่ากับว่าถ้าหากว่าสองวันนะครับ เราก็จะมาเปิดตรงนี้ได้ ผมคิดว่าผมรอพรุ่งนี้แล้วค่อยมาเปิดนี้ดีกว่านะ มันก็จะได้พอดีเป๊ะเลยนะครับ มาต่อกันตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็คือเครื่องหมายรีไซเคิลให้นำห่อลูกอมนะครับ มาแลกเป็นลูกอม อ่ะ งงเข้าใหญ่ อันนี้ครับลูกอม ไอ้เปลือกลูกอมเรายังไม่มีนะ โอ้ แล้วลูกอมแม่งลูกหนึ่งใช้ตั้งห้าเปลือกเลยนะครับ ที่จะเอามาแลกได้นะฮะ แล้วการที่เราจะเดินตรงนี้ก็คือเราต้องใช้ลูกอมเดินนั่นเองนะครับ ก็คือจะเพิ่มทีละหนึ่ง อ่ะ ตรงนี้เพิ่มสองเพิ่มเป็นทีละสองแล้วครับ นี่ก็เพิ่มสองนะครับ มันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ ใช้ลูกอมหลายลูกอยู่นะครับ ในการที่จะเดินตรงนี้จนครบนะ ถึงว่าลูกอมแม่งโคตรแพงเลยครับ สุดท้ายครับ บ้านผิงสี เฮ้ บ้านผีสิง เฮ้ย ถูกแล้ว อ่าโอเคครับก็จะเป็นการเดินนะครับผมเนาะแล้วก็จะเป็นแต้มไฟฉายนะครับสำหรับรางวัลนะครับในช่องนี้อ่ามีรางวัลเบ็ดตาเร็ดนะครับผมนะอ่านี่ครับของเบ็ดตาเร็ดนะครับก็จะมีประมาณนี้แต่สิ่งที่จะได้แน่นอนนะครับนั่นก็คือ ห้าหมื่น เชื่อว่าทุกคนต้องได้ ห้าหมื่น อยู่แล้วครับของเบ็ดตาเร็ดนี้ก็ได้โคตรยากเลยครับเพราะว่ามันแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับผมนะสำหรับตรงนี้นะครับก็จะได้อีกห้าสิบไฟฉายนะครับแล้วก็จะดูได้วันละหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับผมโดยสำหรับการที่เราดูโฆษณานั่นเองนะครับรับไปห้าสิบไฟฉายเท่านั้นเองนะครับโอเคตรงนี้ก็มาเดินแต้มนะครับเพื่อนๆนะเนี่ย เอาละครับสำหรับตรงนี้นะสายฟรีหรือว่าสายเติมสายพาร์ทใดๆทั้งสิ้นนะครับที่ใครจะได้อะไรตรงไหนบ้างนะครับผมก็ฝากคนดูนะครับมาบอกผมไว้ด้วยนะว่าสายฟรีไปถึงไหนสายพาร์ทไปถึงไหนหรือว่าคนที่เติมได้อะไรบ้างนะครับผมแล้วก็ยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยก็แล้วกันเออนี่สำหรับไอ้เจ้าเฮอร์นันเดสนี้นะครับผมคิดว่า สองหมื่นห้าพัน แต้มนี้ผมคิดว่าเราน่าจะได้นะน่าจะได้นะครับสำหรับอันนี้น่าจะเป็นตัวแจกนะสายฟรีก็น่าจะได้นะ สองพันห้าร้อย แต้มไม่น่าจะหายากนะครับเพราะว่าไฟฉายมันหาง่ายง่ายครับผมก็เดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยนะครับว่าสำหรับกิจกรรมหรือว่าภารกิจสกรีมทีมนี้นะครับผมมันมีอะไรที่จำเป็นและสำคัญกันบ้างนะครับไปสรุปกันท้ายคลิปเลยครับสรุปคลิปสำหรับกระท่อมแม่มดนะครับก็ให้เรานะครับเลือกมาเส้นทางนี้นะครับก็จะมีกรวยสองอันนี้แล้วก็ลูกบอลก็จะทำให้เรานะครับได้ไฟฉายกับลูกอมเยอะที่สุดนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะแข่งนะครับสองแมตช์เนาะเราก็จะได้อ่าสกรีมทีมนะครับผมเนาะสตาร์พาร์ทหนึ่งร้อยแล้วก็สะสมตรงนี้นะครับสองวันนะครับเพื่อที่เราจะมาได้แต้ม จี เอส ซี นะครับกับนักเตะเก้าสิบสองบวก สุดท้ายก็จะเป็น part ของอันดาหมาตาโอเหลนะครับก็คือเติมนะครับคุ้มก็สรุปแค่นี้ว่าให้เติม part นี้ด้วย
บ้า
ต่อมาคือการแข่งขันของแม่มดก็คือว่าแข่งวันละห้าครั้งต้องทำให้ได้วันละยี่สิบประตูขึ้นไป ทำภารกิจแม่มดสองวันจะเท่ากับสิบแมตช์ขาดได้สองแมตช์ก็จะเท่ากับแปดแมตช์ก็จะได้แต้ม จี เอส ซี สองพันห้าร้อย แต้ม เจ็ดวันยิงให้ได้ร้อยประตูเท่ากับว่าเราต้องยิงให้ได้วันละยี่สิบประตูขึ้นไปแข่งห้าสิบห้าแมตช์ภายในสิบสี่วัน สิบสี่วันเราจะแข่งอยู่ที่เจ็ดสิบแมตช์เท่ากับว่าเราขาดได้สิบห้าแมตช์เท่านั้นก็คือสามวันนั่นเอง สุดท้ายฟักทองลูกแรกเน้นลูกอมและเปลือกลูกอมลูกที่สองกลางๆแต่เอียงไปทางลูกอมและเปลือกลูกอมลูกที่สามสุดท้ายเน้นนักเตะที่เราต้องการ ก็โอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากผมผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เฮ้ย เอ็ง เอ็งนั่นแหละ เอ็งดูคลิปข้าจนจบเลยเหรอวะ เออ แล้วทำไมเอ็งไม่กด subscribe เอาไว้ล่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของข้าไง เออ แล้วก็อย่าลืมนะ อย่ากด skip ข้ามโฆษณาล่ะ เออ มันจะได้เป็นรายได้ให้ข้าไง เข้าใจปะฝากไว้ด้วยล่ะ เข้าใจไหม